สวัสดีครับชาวลัคนาพฤษภยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya นะครับวันนี้จะมาปูพื้นฐานนะครับให้กับชาวลัคนาพฤษภใช้ลัคนาเป็นหลักนะครับไม่ใช้ราศีเกิดนะใครไม่ทราบต้องไปผูกดวงเป็นลัคนาก่อนคุณถึงจะทราบวาสนาบารมีของตัวคุณเองว่าพื้นดวงของคุณนะครับฟ้าเนี่ยให้มายังไงนะครับมันมีโอกาสที่จะเป็นไปได้ประมาณ 50% ขึ้นไปจนไปถึง 80% เลยมันอาจจะไม่ 100% แน่นอนเพราะว่าดวงชะตาที่บอกเนี่ยมันเป็นเพียงลักษณะพื้นนิสัยของชาวพฤษภแล้วก็ลัคนาพฤษภเป็นวาสนาของคุณนะครับโดยสังเขปเนาะดังนั้นมันอาจจะไม่ตรงเป๊ะเพราะว่าดาวในแต่ละคนที่เกิดวันเดือนปีเนี่ยนะครับมันแตกต่างกันมันอาจจะดูไปตกเรือนอริบ้างมรณะบ้างวินาศบ้างหรือเรือนสุภลาภะบ้างมันก็จะแตกต่างกันไปในแต่ละ ลัคนาพฤษภแบบนี้เป็นต้นเนาะก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพื้นวาสนาของคุณน่ะฟ้าให้มาแบบอย่างไรกันบ้างสำหรับชาวพฤษภนะครับบอกนิดนึงว่าชาวพฤษภลัคนาพฤษภเกิดอยู่ในภพของเรือนทรัพย์นะครับโภคทรัพย์ของดวงโลกนะครับแล้วก็ดวงเมืองของไทยด้วยนั่นแปลว่าก็เป็นขุนคลังเนาะทีนี้เรามาดูกันว่ารายละเอียดของตัวตนของตัวคุณเองเนี่ยเป็นอย่างไรสำหรับวิชา horasat ไทยที่เขาดูกันนะครับว่าชาวพฤษภมีลักษณะ พื้นลักษณะนิสัยแบบไรนะครับคือบอกก่อนว่าชาวพฤษภลัคนาพฤษภมีอาณาเขตอยู่ตรงนี้นะครับเป็นเขาเรียกว่าเรือนสถิระราศีเป็นความเสถียรนะครับและมีดาวศุกร์เป็น ดาวประจำตัวใช่ไหมครับและอยู่ในธาตุดินนะครับกลางธาตุเลยสถิระก็คือธาตุดินกลางธาตุนั่นแปลว่าสัญลักษณ์ซิมโบลถึงเป็นรูปวัวนะครับสังเกตดูว่าชาวพฤษภเนี่ยเป็นสัญลักษณ์รูปวัวทำไมต้องเป็นรูปวัวด้วยนะครับเพราะว่าอย่างนี้ครับเพราะชาวราศีพฤษภเนี่ยเวลาที่ หนักแน่นมั่นคงนะครับเหมือนกับวัววัวเนี่ยเป็นอะไรที่เหมือนกับว่าชอบทำแล้วทำอีกทำซ้ำทำเดิมๆทำแบบสิ่งเดิมๆนะครับยึดติดแต่สิ่งเดิมๆเช้าตื่นขึ้นมานะครับไปหากินนะครับไปหากินแบบเนี้ยเป็นต้นนะครับพอตอนตะวันตกดินปุ๊บ เริ่มกลับมานะครับมาทำธุรกิจส่วนตัวแล้วก็ กินหญ้าแล้วก็นอนต่อแบบเนี้ยเป็นต้นนั่นคือเป็นนิสัยอุปนิสัยของชาวพฤษภก็จะเหมือนกับวัวเป็นคนมีระเบียบมีแบบแผนนะครับคือคิดอะไรทำอะไรเป็นแพทเทิร์นเลยนะครับสำหรับชาวพฤษภเนาะก็จะแบบเหมือนทำอะไรชินคุ้นเคยกับสิ่งเดิมๆมักจะไม่ชอบออกจากกรอบหรือ comfort zone ของตัวเองสักเท่าไหร่มักจะมี comfort zone เป็นของตัวเองนะครับและมักจะมี อุปนิสัยลักษณะความชินนะครับเป็นหลักเลยใช้ความชินความเป็นหลักอะไรที่เปลี่ยนแปลงมักไม่ชอบเพราะเกิดอยู่ในกลางธาตุเลยนะครับเป็นราศีที่แบบหนักแน่นที่สุดใน12ราศีเลยเพราะอยู่ในตำแหน่งกลางธาตุไม่พอนะและเป็นธาตุดินด้วยเพราะธาตุดินคือความมั่นคงอยู่แล้วกลางธาตุก็แปลว่าความมั่นคงเข้าไปอีกเลยทำให้เป็นคนที่หนักแน่นมั่นคงมากๆเลยจะเดินจะเหินจะคิดจะทำอะไรเนี่ยมักจะไตร่ตรองให้ดีก่อนคิดให้ดีก่อนแล้วก็เป็นคนดื้อเงียบด้วยเหมือนวัวนะครับวัวเนี่ยดูเหมือนกับไม่ฉลาดแต่ตามจริงอ่ะฉลาดนะครับเป็นคนฉลาดนะคนพฤษภเป็นคนฉลาดมากนะครับคือเป็นคนมีความคิดของตัวเอง ใส่ซื่อบริสุทธิ์นะครับแล้วก็เป็นคนรักสวยรักงามอยู่พอสมควรเนาะเป็นคนที่มีเขาเรียกว่าอะไรนะคำว่ารักสวยรักงามในที่เนี้ยไม่ได้สวยแบบแต่งเท่าไหร่นะแต่เป็นสวยแบบหรือหล่อแบบในลักษณะที่เป็นความเขาเรียกว่าอะไรล่ะเหมือนแมทแบบพอดีอ่ะ นะครับ แบบหล่อแบบสวย ด้วยแบบ ภายในอ่ะ ประมาณเนี้ยนะครับที่ไม่ใช่แบบตกแต่งภายนอกสักเท่าไหร่เนาะแต่ก็รักสวยรักงามอยู่พอสมควรนะครับชอบความละเอียดสะอาดแบบนี้ชอบความสะอาดชอบความละเอียดนะครับมีระเบียบแบบแผนแบบเนี้ยคือราศีพฤษภแน่นอนนะครับแบบนี้แล้วตาเนี่ยจะเปล่งประกายสวยงามนะครับเหมือนวัววัวเนี่ยตาใสกิ้งเลยสวยงามมากนะครับนะเขาถึงให้ดาวศุกร์นะเป็นดาวประจำตัวเนาะก็จะเป็นประมาณนี้แล้วก็ค่อนข้างหนักแน่นมั่นคงไม่ชอบแปรเปลี่ยนไม่ชอบ เปลี่ยนแปลงนะครับยึดติดแต่สิ่งเดิมๆสิ่งที่คุ้นชินแบบนี้เป็นต้นนะครับและมักจะดื้อเงียบนะครับประมาณนี้สำหรับชาวพฤษภนะอันนี้เป็นตัวตนเนาะแล้วก็มักจะแสวงหา การเงินความสำเร็จของตัวเองอยู่เสมอๆนะครับที่เรามาดูเรื่องการเงินสำหรับชาวพฤษภกันบ้างก็คือราศีเมถุนเนี่ยเป็นเรือนการเงินใช่ไหมครับเป็นดาวพุธเนี่ยเป็นเจ้าเรือนการเงินแปลว่าชาวพฤษภเนี่ยมักจะมีหัวการค้านะครับมักจะเป็นพ่อค้ามักจะเป็นนักธุรกิจมักจะเป็นในเรื่องของอะไรแบบเนี้ยนะครับเพราะว่าดาวพุธเนี่ยเป็นดาวแห่งสติปัญญาการมีไหวพริบปฏิภาณนะครับกับการหาช่องทางการติดต่อต่างๆเก่งนะครับกับการหาเงินหา connection เก่งมากสำหรับชาวพฤษภเพราะว่าดาวพุธเนี่ยเขาเป็นดาวแห่งสติปัญญาแล้วก็ดาวแห่ง connection ใช่ไหมครับมักจะติดต่อสื่อสารในเรื่องของการหาเงินหาทอง connection เก่งมากเลยสำหรับชาวพฤษภเนาะก็มักจะมีโอกาสของการหาเงินหารายได้การเป็นพ่อค้าการเป็นแม่ค้านะครับค่อนข้างดีค่อนข้างเด่นเลยทีเดียวนะครับอะไรแบบเนี้ยแล้วก็เป็นคนหาทรัพย์เก่งอ่ะ นะครับเพราะว่าดาวพุธเนี่ยมันเป็นดาวแห่งสติปัญญาหาแล้วหาอีกหาได้หาดีนะครับอะไรประมาณนี้ก็ค่อนข้างที่จะเป็นแบบพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยจะน่าจะถูกโฉลกสำหรับชาวพฤษภด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าดาวพุธเนี่ยเป็นเรือนแห่งการเงินและมักจะใช้เงินเก่งด้วยนะครับมักจะใช้เงินเก่งด้วยหาเงินเก่งใช้เงินเก่งโอเคไม่เป็นไรนะครับ ลืมบอกว่าชาวพฤษภเนี่ยมีดาวประจำตัวคือดาวศุกร์ใช่ไหมครับแต่มีดาวศุกร์อีกหนึ่งดวงที่เป็นเจ้าบ้านคือเรือนอลิแสดงว่าชาวพฤษภเนี่ยมักจะเป็นคนที่ชอบแบกรับภาระคนอื่นนะครับมักจะเป็นที่ต้องแบกรับภาระคนอื่น คือหมายถึงตัวเองอ่ะมักจะหาความยุ่งยากให้กับตัวเองมักจะเอาตัวเองเนี่ยไปรองรับ ปัญหาคนอื่นนะครับหรือมักจะเป็นคนที่ประนีประนอมเก่งเพราะดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวแห่งสันติดาวแห่งความสุขดาวแห่งความรักนะครับก็เลยเป็นคนที่แบบมักจะยอมคนอื่นนะครับมักจะให้คนบางทีก็ถูกเอาเปรียบบ่อยเพราะว่าอะไรเพราะตัวเองอ่ะเป็นคนที่รักสงบ รักการประนีประนอมมักจะไม่ชอบหาเรื่องใครก่อนแบบนี้เป็นต้นนะครับมักจะไม่ชอบความรุนแรงมักจะชอบแบบช่วยเหลือคนอื่นด้วยเพราะดาวศุกร์เนี่ยนะครับเป็นดาวแห่งเสน่ห์เมตตาเมื่อไปอยู่ในเรือนอลิเนี่ยแปลว่าชอบแบกรับคนอื่นชอบที่จะเหนื่อยทำนะครับแบบนี้เป็นต้นนะคือบอกเลยว่าชาวพฤษภเนี่ย ถ้าให้ดีอย่าไปแบกภาระคนอื่นมากเกินไปนะครับเพราะตัวเองเนี่ยมักจะมีปัญหาด้วยตัวเองเนี่ยเหมือนเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดนะครับแบบเนี้ยที่เขาชอบพูดกันนะดังนั้นชาวพฤษภเนี่ยอย่าแบกรับคนอื่นจนเกินไปนะครับแบบนี้เป็นต้นและมักจะมีมรดกด้วยนะสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับแบบนี้เป็นต้นเนาะ ก็ ทีนี้มาถึงดาวการเงินต่อนะครับเมื่อกี้ดาวการเงินบอกแล้วว่าเป็นดาวพุธใช่ไหมครับมันเชื่อมเรือนปุตตะแปลว่าชาวราศีพฤษภเนี่ยมักจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกอยู่บ่อยๆมีดาวพุธเนี่ยเป็นดาวปุตตะมักจะมีการหารายได้นะครับมีช่องทางการหารายได้การติดต่อการสื่อสารกับในเรื่องของการเงินนะครับเพราะว่าดาวพุธเนี่ยเป็นดาวแห่งปุตตะใช่ไหมครับ ก็เลยมักจะมี กลยุทธ์มีการพลิกแพลงกับการหาเงินหาทองได้ค่อนข้างเก่งนะครับมีในลักษณะของการคิดอะไรเนี่ยมักจะมีในเรื่องของ การมีทรัพย์มีเงินมีทองอ่ะคิดอะไรเป็นเงินเป็นทองเอาง่ายๆนะครับแบบเนี้ยมักจะมีความรู้สึกแล้วก็มีภาวะอารมณ์ความรู้สึกที่อาจจะคือเป็นตัวเองเนี่ยเป็นความรู้สึกที่หนักแน่นนะแต่อารมณ์ความรู้สึกรวนเลนะครับรวนเลในนิดนึงอ่ะในเรื่องของอารมณ์อ่ะขึ้นขึ้นลงลงนะครับไม่ค่อยเสถียรนิดนึงเนาะอะไรแบบเนี้ยเดี๋ยวอยากเดี๋ยวไม่อยากอะไรประมาณเนี้ยอาจจะแบบค่อนข้างแบบอารมณ์ แบบขึ้นขึ้นลงลงไม่ถึงขึ้นขึ้นลงลงแบบอารมณ์แบบไปไปมามาเร็วๆอ่ะนะครับแบบสวิงไปสวิงมาค่อนข้างเร็วอ่ะประมาณนั้นนะครับประมาณนี้เนาะ อารมณ์คือเปลี่ยนใจง่ายโลเลนิดนึงอะไรประมาณนี้สำหรับชาวพฤษภเนาะประมาณนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการติดต่อการสื่อสารคือดาวจันทร์นะครับแล้วก็มีดาวเพื่อนก็คือดาวจันทร์มักจะมีเสน่ห์เมตตานะครับเพราะเป็นคนที่อ่อนหวานอ่อนโยนเป็นคนที่แบบเหมือน take care ดูแลคนอื่นเก่งนะครับดาวจันทร์เนี่ยเป็นดาวแห่ง จริตจิตใจความรู้สึกอ่อนหวานอ่อนโยนเป็นเรือนสหัชชะเนี่ยมักจะประนีประนอมมักจะชอบ ในลักษณะ ได้รับการช่วยเหลือจากบุคคลอื่นด้วยมีเสน่ห์เมตตากับบุคคลอื่นเพราะเป็นคนที่สะอาดดูดีมีระเบียบนะครับก็เลยทำให้เหมือนกับว่าเข้ากับบุคคลอื่นได้ง่ายนะครับแล้วก็ไม่ชอบความรุนแรงเลยดูเหมือนกับว่าไม่มีพิษมีภัยใครก็อยากเข้าหาใครก็อยากจะแบบเข้ามาติดต่อมาชอบมาคุยมาดูอะไรแบบนี้เป็นต้นเนาะก็แบบชอบสายประนีประนอมมีเพื่อนมีกัลยาณมิตรที่ดีอะไรแบบนี้นะครับเพราะมีดาวจันทร์เนี่ยนะมักจะปรารถนาดีจากญาติพี่น้องแล้วก็เพื่อนพ้องแบบนี้นะมักจะได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนพ้องแล้วก็ ญาติพี่น้องค่อนข้างดีนะครับเพราะว่าเกิดมาเนี่ยมีอะไรที่มันเป็นแบบอ่อนละมุนละไมอ่ะใครก็อยากเข้าหาใครก็อยากให้การสนับสนุนการช่วยเหลือนะครับแบบนี้เป็นต้นเนาะ ทีนี้เรามาดูกันต่อในดาวพันธุคือดาวอาทิตย์ดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวพันธุใช่ไหมครับแปลว่าชาวพฤษภเนี่ย หลายคนนะมักจะมีบ้านใหญ่ <laughs> มักจะมีบ้านที่โดดเด่นอาจจะไม่ใหญ่แต่โดดเด่นดูสวยงามดูโอโถงดูเหมือนกับมี ดูมีความหรูอ่ะมีราคาแพงนิดนึงอ่ะบางคนอาจจะไม่ได้หรูอาจจะไม่ได้ดูแพงแต่มันดูโดดเด่นกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขาอ่ะบ้านเราอาจจะดูสวยงามดูเด่นดูแบบเป็นระเบียบเรียบร้อยดูเหมือนกับมีความสวยงามอะไรแบบนี้ครับมีความโดดเด่นกว่าบ้านคนอื่นๆแหละนะถึงแม้จะไม่ได้หลังใหญ่นะสำหรับบางคนบางคนก็หลังใหญ่โออาสวยไปเลยนะครับแบบนี้เป็นต้นเนาะเป็นบ้านที่อาจจะดูเหมือนกับมีเงินอะมีทรัพย์อะทั้งที่ตามจริงเราอาจจะไม่ได้มีขนาดนั้นก็ได้แต่คนอื่นเขามองเราอะว่าเราอะเป็นคนแบบ บางทีนะครับชาวพฤษภนะมักจะมีครอบครัวที่ รับงานราชการค่อนข้างเยอะนะครับมีตระกูลที่รับราชการอะไรแบบนี้หรือว่าเป็นคนมียศถาบรรดาศักดิ์บางคนอาจจะแบบสมมตินะอาจจะแบบอยู่ในหมู่บ้านแต่บ้าน เป็นเขาเรียกว่าเหมือนกับญาติพ่อแม่พี่น้องมักจะมีเป็นแบบกำนันผู้ใหญ่บ้านเป็นผู้ว่าราชการอะไรแบบนี้คือแนวเนี้ยชาวพฤษภมักจะมีนะครับคนมีชื่อเสียง แบบคนทางบ้านมีชื่อเสียงมีเกียรติยศอะประมาณเนี้ยนะครับเป็นใหญ่เป็นโตอะไรแบบเนี้ยค่อนข้างมีตรงเนี้ยก็ได้เช่นกันนะครับแล้วก็บ้านดูสวยงามดูโดดเด่นกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขาแนวเนี้ยเลยนะครับมักจะมีความแบบทะเยอทะยานกับการมี บ้านแบบเนี้ยเป็นต้นด้วยนะครับชาวพฤษภอยากจะมีความสำเร็จอยากจะมีความมั่นคงอยากจะมีชื่อเสียงบารมีนะครับอะไรแบบเนี้ยเป็นต้นด้วยเช่นกันนะครับมักจะได้ดีนะครับในเรื่องของงานราชการด้วยสำหรับชาวพฤษภนะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของเรือนอริไปแล้วใช่ไหมครับอาจจะมีโรคภัยไข้เจ็บติดตัวมาด้วยนะครับสำหรับชาวราศีพฤษภแต่ก็มีโอกาสมีมรดกพกสกลมาด้วยเช่นกันนะครับทีนี้เรามาดูในเรื่องของเรือน ปัตตนิเนี่ยคือดาวอังคารนะครับและเป็นภพเรือนวินาศด้วยแสดงว่าชาวพฤษภเนี่ยมักจะได้คู่ต่างถิ่นแดนไกลอาจจะเป็นต่างชาติก็ได้หรือเป็นคนไทยก็ได้แต่เป็นคนไทยที่อาจจะพลัดถิ่นมาอยู่ที่อื่นอะไรแบบนี้แต่งงานกับคนที่ไม่ใช่พื้นบ้านเกิดเมืองนอนอ่ะไม่ค่อยได้คนบ้านเกิดเมืองนอนได้คนที่เป็นต่างถิ่นแดนไกลหรือมักจะไปต้องไปอยู่ในต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศหรือได้อพยพยกย้ายไปอยู่กับ สามีหรือภรรยาที่ต่างประเทศก็ได้หรือต่างจังหวัดแบบนี้ก็ได้นะครับเหมือนแต่งงานแล้วออกไปอ่ะแล้วไปอยู่กับคนอื่นน่ะมักจะไม่ได้อยู่กับครอบครัวแบบเนี้ยทั้งที่ตามจริงอ่ะชาวราศีพฤษภน่ะนะครับ มักจะมีความติดกับครอบครัวมักจะมีความผูกพันกับครอบครัวกับญาติพี่น้องแบบเนี้ยแต่มักจะไม่ค่อยได้อยู่กับญาติพี่น้องเท่าไหร่นะครับมักจะไปแต่งงานหรือมีคู่แล้วเนี่ยมักจะไปอยู่ในต่างถิ่นหรือว่าไปอยู่กับคนละบ้านกันอะอะไรแบบเนี้ยแยกบ้านอะไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันเท่าไหร่แบบนี้ก็ได้นะครับแต่ยังรักครอบครัวยังไปไปมามาหาสู่กันเหมือนเดิมแบบนี้เป็นต้นเพราะว่าดาวปัตตนิกับดาววินาศเนี่ยเขาเป็นดวงเดียวกันเลยนะครับมันเชื่อมถึงกันเนี่ยมักจะมีแนวทางของประมาณนี้เกิดขึ้นนะครับก็ไม่รู้เป็นไรเนาะเพราะวาสนามันมาแบบนี้แหละก็แสดงว่าชาวพฤษภก็น่าจะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของต่างถิ่นแดนไกลหรือเป็นคนที่ได้ต่างชาติต่างประเทศหรือต่างจังหวัดอะไรแบบนี้คนพลัดถิ่นนะครับอะไรแบบนี้หรือว่าแต่งงานก็ต้องออกจากบ้านไปอยู่กับครอบครัวของแฟนแบบนี้เป็นต้นซะมากกว่าอะไรแบบนี้นะครับไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันแบบนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อเนาะเพราะดาวคู่เป็นดาวพิจิกด้วยก็น่าจะมีนะครับในเรื่องของคู่ครองคนรักเนี่ย มักจะเป็นคนดูมีเสน่ห์นะครับมีแรงดึงดูดค่อนข้างเยอะนะเพราะดาวประจำตัวคือดาวศุกร์และดาวคู่เป็นดาวอังคารดาวศุกร์กับดาวอังคารเนี่ยเป็นอะไรไม่รู้ในทาง horasat ไทยนะครับมันเป็นรายละเอียดลึกซึ้งมากเลยดูศุกร์ต้องดูอังคารดูอังคารต้องดูศุกร์ นะครับไม่รู้เป็นไรนะมันเป็นดาวที่เกี่ยวข้องเกี่ยวเนื่องกันมันเป็นการสนับสนุนส่งเสริมกันดีนะครับแบบนั้นเป็นต้นนะมักจะได้คู่ในต่างถิ่นแดนไกลหรือต้องพลัดพรากหรือได้คู่ที่พลัดพรากห่างไกลเป็นอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับไม่ค่อยได้แบบเหมือน ครอบครัวที่อยู่เป็นสุขแบบ อยู่ครอบครัวใหญ่นะครับหมายถึงคู่อะเนาะประมาณเนี้ยมักจะได้คนที่พลัดพรากจากถิ่นหรือต่างถิ่นต่างแดนอะไรแนวๆเนี้ยก็ได้เช่นกันนะครับ ที่เรามาดูเรือนมรณะกับเรือนราภะดาวพฤหัสบดีเป็นเรือนเดียวกัน ก็อย่างที่บอกอะมีโอกาสได้มรดกไงนะครับเพราะเรือนลาภะกับเรือนมรณะเป็นดวงเดียวกันเป็นดาวพฤหัสบดีนะแปลว่าเป็นโอกาสที่จะมีโชคมีลาภที่ดีและมักจะมีความรู้เป็นอาวุธ มีการต่อยอดการพัฒนาเรื่องของศักยภาพเรื่องของ สติปัญญานะครับเป็นคนที่ฉลาดเป็นคนที่มีไหวพริบปฏิภาณเป็นคนที่อาจจะเหมือนมีเขาเรียกว่าเหมือนกับต่อยอดพัฒนาในเรื่องของสภาวะ เขาเรียกว่าเหมือนกับความรู้ได้เก่งอะนะครับอย่างที่บอกอะมักจะรับงานราชการหรือมีญาติเป็นราชการเยอะอะไรประมาณนี้ก็ได้เช่นกันนะครับก็จะเป็นแนวนี้มักจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยอุ้มสมสนับสนุนแบบนี้ครับ นะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยอุ้มสมสนับสนุนและมีมรดกอะไรแบบนี้แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้าง เขาเรียกว่าบริหารจัดการเรื่องของ บางคนเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะครับเป็นผู้จัดการมรดกด้วยอะไรประมาณนี้ก็ได้นะเท่าที่ดูมีโอกาสนะครับค่อนข้างสูงแต่ไม่ทุกคนนะเพราะว่าใครที่มีพระฤหัสบดีเป็นเกษตรอยู่ในเรือนมรณะเนี่ยนะครับ มีโชคมีลาภแต่ก็มักจะ ยากเพราะผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยเพราะว่าดาวผู้หลักผู้ใหญ่เป็นมรณะด้วยแปลว่ามีโชคมีลาภกับผู้หลักผู้ใหญ่แต่มักจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีหัวคิดที่อาจจะดูแตกต่างนิดนึงหรือว่าเป็นคนแดนไกลเนี่ยมักจะสนับสนุนแต่คนใกล้ตัวเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่ใกล้ตัวมักจะไม่ค่อยเห็นเราอะประมาณนี้นะครับอาจจะต้องแบบเหมือนบุกบ่าฝ่าฟันก่อนแล้วถึงจะมีคนมาช่วยเหลือทีหลังแบบนี้เป็นต้นนะสำหรับชาวพฤษภนะครับก็ไม่ได้แบบอะไรได้มาโดยง่ายนะต้องใช้ความอดทนนะใช้ความพยายามเพราะเป็นราศีวัวอยู่แล้วถูกไหมต้องทำอะไรเนี่ยต้องอดทนต้องอดกลั้นนะครับและมักจะต้องแบกภาระก่อนถึงจะได้รับผลนะเหมือนวัวเห็นไหมครับแบบกว่าจะได้อะไรมาแต่ละทีก็ต้องใช้แรงแลกอะประมาณนี้เขาถึงให้วัวเป็นซิมโบลแบบนี้เป็นต้นนะครับ ประมาณนี้แล้วก็มีดาวเสาร์เนี่ยเป็นภพสุภะเห็นไหมครับดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวแห่งการที่แบบแบกภาระน่ะเป็นดาวแห่งความแบบ เขาเรียกว่ากับการที่จะต้องจัดการจัดแจงนะครับทุกสิ่งทุกอย่างหรือการ manage ก็ได้นิดนึงนะครับเป็นคนที่แบบ ฝันคิดใหญ่นิดนึงนะครับกับในเรื่องของความสำเร็จและก็มักจะมีความเหน็ดเหนื่อยกับการที่จะต้องฟันฝ่าอุปสรรคเพื่อความสำเร็จในชีวิตนะครับจะได้อะไรมาแต่ละอย่างเนี่ยชาวพฤษภมักจะไม่ได้โดยง่ายนะมักต้องใช้ความพยายามสูงกว่าชาวบ้านเขานิดหนึ่งแต่ก็มักจะได้ดีนะครับและก็เป็นคนที่วางแผนก็ค่อนข้างรัดกุมเก่งนะครับอะไรไม่ชัวร์ไม่ทำชาวพฤษภเนี่ยไม่ชัวร์ไม่ทำเนาะเพราะดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวแห่งการแบบระแวงยึดติดนะไปอยู่ในเรือนสุภาแปลว่าความสำเร็จเนี่ยต้องปูทางไว้ก่อนเลยเพราะชาวพฤษภเนี่ยมีอะไรต้องทำตามระเบียบแบบแผนของตัวเองมักจะไม่แตก นอกกฎนอกเกณฑ์มากอ่ะจะเป็นคนที่ทำอะไรอยู่ในกฎอยู่ในระเบียบนะครับความสันติความสงบการแบกรับเนี่ยคือชาวพฤษภเนี่ยเอาหมดเลยแบบนั้นเป็นต้นนะครับ ทีนี้เวลาใกล้จะหมดแล้วทีนี้มาเร็วเรือนกรรมะคือเรือนแห่งการงานเป็นดาวราหู เป็นคนที่ เป็นคนแปลกประหลาดอย่างหนึ่งเนาะเป็นคนที่ชาวพฤษภเนี่ยเป็นคนที่ยึดติดยึดมั่นแต่การกระทำมักมีการเปลี่ยนแปลงและใช้อารมณ์กับการเปลี่ยนแปลงใช้อารมณ์กับการทำงานมักทำงานที่ไหนไม่ได้นานถึงแม้จะเป็นการที่ยึดติดชอบยึดติดอยู่กับสิ่งเดิมๆแต่มักจะชอบเปลี่ยนงาน งงไหมครับเป็นคนที่เหมือนกับสับสนด้วยตัวเองนิดนึงเนาะเพราะดาวราหูเนี่ยเป็นดาวแห่งการเปลี่ยนแปลงเมื่อไปอยู่ในเรือนการงานเนี่ยเป็นคนที่พลิกแพลงสถานการณ์เป็นคนที่เปลี่ยนแปลงเป็นคนที่อาจจะชอบทำงานในเครื่องแบบด้วย นะครับเป็นคนประนีประนอมแต่ชอบทำงานในเครื่องแบบงงไหมชอบทำงานราชการชอบทำงานในเครื่องแบบนะครับชอบเป็นคนที่พลิกแพลงในเรื่องของการงานนะครับไม่ชอบทำงานอะไรที่มันแบบเป็นปกติที่คนอื่นเขาชอบทำอ่ะคนชอบทำงานในสิ่งที่มันแปลกๆกว่าคนอื่นนิดนึงนะครับมีหัวคิดในการเปลี่ยนแปลงหรือว่ามีหัวคิดในการกลับเปลี่ยนแปลงสถานการณ์บางสิ่งบางอย่างเนาะอะไรแบบนี้เป็นต้น ก็ชอบทำงานในเครื่องแบบอย่างที่บอกแล้วก็ทำงานราชการนะครับแบบนี้เป็นต้นเนาะก็ไม่รู้เป็นไรนะก็วาสนาเข้ามาแบบนี้เนาะก็ลองไปสังเกตดูว่าจริงไหมว่าตัวคุณเนี่ยมักจะชอบทำงานแนวนี้หรือเปล่าคนเครื่องแบบทหารตำรวจศาลพิพากษาตุลาการต่างๆนั่นแหละนะครับหรือว่าทำงานราชการอะไรแบบเนี้ยชาวราศีพฤษภมักจะชอบทำงานแบบนี้แล้วก็มักจะไม่ชอบแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนทำงานอะไรก็ทำงานไม่ได้นานชอบเปลี่ยนแปลงแต่ชอบยึดติดอยู่ที่เดิมนะครับ <laughs> ประมาณนั้นชอบงานที่เดิมแต่ชอบงานแบบไม่ซ้ำอ่ะไม่ชอบทำงานซ้ำๆเดิมๆอ่ะชอบทำงานที่มันเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆแบบนั้นเป็นต้นนะครับเนาะก็แนวนี้นะก็ครบแล้วนะครับวาสนาของชาวพฤษภก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ